สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับ HYUNDAI STARGAZER ครับ คันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชันเท้าเตะครับ อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ จะมีสวิตช์สั่งเปิดปิดครับ ตรงตำแหน่งคนขับ สั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดครับ ฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและงานติดตั้งของทางร้านเรานะครับ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพครับ รับรองเก็บสายไฟสวยงามเรียบร้อยแน่นอนครับ และยังมีสวิตช์สั่งปิดตรงตำแหน่งฝาท้ายด้วยนะครับ และฝาท้ายของเรานะครับยังมีระบบ safety กันหนีบด้วยนะครับ รับรองใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ และมาที่ตัวรีโมทนะครับ กดรูปฝาท้ายค้างไว้ได้เลยครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดครับ และตัวกรอนของเรานะครับ จะเป็นตัวกรอนดูดครับ ก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งงานเปิดจากรีโมทให้ดูอีกครั้งหนึงนะครับ ครับฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ และตัวรีโมทของเรานะครับรีโมทสำรองก็สามารถใช้งานได้ครับ ไม่มีการดัดแปลงหรือว่าตัดต่อสายไฟใด ๆ เลยครับ และมาที่ฟังก์ชันต่อไปครับ จะเป็นตัว kick sensor ครับ เซนเซอร์ของเรานะครับ จับแม่นยำมาก ๆ เลยครับ และสามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เปิดจากตัวเปิดเดิมครับ เพียงแค่กดครับ แล้วก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมือครับ และหากใครที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันเท้าเตะแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน